เอาละฮะกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่งานเปิดตัว รถยนต์ Honda นะครับ ซึ่งวันนี้ Honda เขาเปิดทั้งหมด สอง รุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Honda City e:HEV นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า Honda City ที่เป็นตัว Hybrid นั่นเองนะฮะ และอีกหนึ่งรุ่นนั่นคือตัว Honda City Hatchback นะครับ ตัวนี้เป็นการเปิด World Premiere เลยนะครับ ครั้งแรกของโลกนะครับสำหรับตัว Honda City Hatchback นะฮะ เรามาไล่เรียงกันทีละรุ่นเลยนะครับผมเริ่มตั้งแต่ตัว Honda City ผมขอเรียกง่ายๆแล้วกันเป็น Honda City Hybrid นะครับ ตัวนี้เปิดมารุ่นเดียวเลยนะครับ เป็น Honda City Hybrid รุ่น RS นะครับ ก็แน่นอนว่าพื้นฐานดีไซน์เนี่ยก็ โดยรวมมองแล้วคือยกมาจากตัว Honda City RS ตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับ ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ รหัส แอล อี บี เอ็ม เอ็ม ดี เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับ ตัวนี้ในเครื่องยนต์เนี่ยให้แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้านะครับ และแรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร พอทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยแรงบิดจะสูงถึง สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรเลยนะครับ ซึ่งแรงบิดมาตั้งแต่เริ่มด้วยนะครับ แรงบิดมาตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สามพัน รอบต่อนาทีแล้วนะครับ ทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติที่เป็นเกียร์ อี ซี วี ที ครับ ตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ในตัว Honda City Hybrid ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่งเขาจะวางอยู่ที่ตำแหน่งเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับ อยู่ด้านใต้เบาะผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเรายังไม่ทราบตัว ขนาดว่าเป็นกี่กิโลวัตต์อาวนะ แต่ว่าจากที่ผมถามตัววิศวกรแล้วเนี่ยวิศวกรบอกว่า ขนาดของแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นเท่ากับ สอง ใน สาม ของแบตเตอรี่ที่อยู่ใน Honda Accord นะครับผม ตัวนี้นะครับสมรรถนะเนี่ยความเร็ว ศูนย์ถึงร้อยใน เก้าจุดสี่ วิเท่านั้นนะฮะ แล้วก็แน่นอนเขาจะมีในส่วนของระบบโหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี วี Drive Hybrid Drive นะครับ และก็ระบบ Engine Drive นะครับ ให้เลือกใช้เลย และในส่วนของภายนอกนะครับ จุดแตกต่างที่ต่างจาก Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ นั่นคือตัวโลโก้ด้านหน้าเลย โลโก้ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโลโก้สัญลักษณ์ตัว H นะครับ มีในส่วนของสีฟ้ามาให้ด้วยนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น ไฮบริดนั่นเองนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่ตัว Honda City Hybrid เพิ่มขึ้นมา นั่นคือด้านหลังนี่จะเป็นดิสเบรกหลังแล้วนะครับ นี่ และตัวนี้สิ่งสำคัญเลยนะครับ ออปชันที่เพิ่มขึ้นมานั่นคือเรื่องระบบความปลอดภัย Honda Sensing นะครับ ยกมาใส่ในตัว Honda City Hybrid แล้วนะฮะ ก็ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระบบไฟที่เป็นระบบไฟ Auto High Beam เตือนกันชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรก และก็ยังมีในส่วนของระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะครับ แล้วก็แน่นอนระบบ Adaptive Cruise Control นะครับที่แปรผันตามความเร็วรถคันหน้าด้วยนะครับ และนอกจากในส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดแล้ว ระบบความปลอดภัย Honda Sensing แล้วนะฮะ ตัวออปชันด้านในภายในเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเช่นกันนะฮะ ตัวหน้าจอเนี่ยเขาให้มาเป็นหน้าจอทัชสกรีนหน้าจอ Entertainment เนี่ยขนาด แปด นิ้วนะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ก็ยังเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว ตัวนี้รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับ เบาะที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็มีตัวที่เท้าแขนมาให้แล้วนะครับ และยังมีในส่วนของแอร์หลังพร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี มีมาให้ด้านหลัง มีให้แล้วนะครับสำหรับตัว Honda City Hybrid รุ่นนี้นะฮะสำหรับ Honda City Hybrid นะครับก็อย่างที่บอกครับมีรุ่นเดียวเท่านั้นเป็นรุ่น RS นะฮะราคาก็ตามนี้เลยนะครับผม แล้วมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับนั่นคือตัว Honda City Hatchback นะครับที่วันนี้ถือว่าเป็น World Premiere เลยนะครับเปิดตัวครั้งแรกในโลกนะครับที่ประเทศไทยนะฮะ ตัวนี้ก็แน่นอนพื้นฐานทุกอย่างมันคือยกมาจากตัว Honda City ที่เป็นตัวซีดานนะครับแน่นอนก็เครื่องยนต์เดิมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ สาม สูบ สิบสอง วาล์วนะครับก็แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ระบบเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที เช่นเดิมนะครับเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะฮะตัวนี้ก็อัตราสิ้นเปลืองเคลมไว้ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นคือพอเป็นแฮชแบ็กแล้วเนี่ยตัวรถดีไซน์นะครับโดยรวมภายนอกเนี่ยก็จะดูทรงที่แบบยาวขึ้นนะครับตัวท้ายด้านท้ายก็จะลาดลงนะครับฝาท้ายเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับพื้นที่เก็บของด้านหลังก็ เมื่อคุณพับเบาะไปแล้วเนี่ยการพับเบาะเนี่ยทำให้สามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีความอเนกประสงค์มากกว่าเดิมนะครับดีไซน์ที่เปลี่ยนไปในตัวแฮชแบ็กนะครับนั่นคือตัวไฟท้ายไฟท้ายตัวนี้จะเป็นเส้นยาวนะครับจะดีไซน์จะคนละแบบกับตัว Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ที่เป็นตัวซีดานนะฮะแล้วก็ ตัวชายล่างเองก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับกันชนด้านล่างก็จะมีการออกแบบคนละแบบกับตัว Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะฮะสำหรับ Honda City ที่เป็นตัว Hatchback นี่นะครับเขาแบ่งด้วยกัน สาม รุ่น ก็เริ่มจากรุ่น S Plus เอส วี และรุ่น RS นะครับผมจะมีอุปกรณ์ตกแต่งเสริมที่เป็นชุดแต่งพิเศษนั่นคือชุดแต่งของ Modulo มาให้เลือกช้อปปิ้งกันด้วยนะครับใครที่ชอบตกแต่งอุปกรณ์เสริมเนี่ยตัวชุดแต่ง Modulo เขามีพร้อมเลยนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะฮะและตัว Honda City Hatchback นะครับวันนี้เขามีมาจอดทั้งหมด สาม สีนะไม่ว่าจะเป็นสีเทา สีขาวแล้วก็สีแดงนะครับที่จอดโชว์อยู่ซึ่งสีเทาตัวนี้จะเป็นรุ่น RS นะครับที่เป็นรุ่นท็อปนะฮะจุดสังเกตนะครับของรุ่น RS และรุ่น SV นะครับก็คือตัวกันชนด้านท้ายนะครับตัวชิ้นล่างของกันชนด้านท้ายเนี่ยก็จะมีการดีไซน์ที่มันแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในส่วนของภายในนะฮะตัวภายในใน Honda City Hatchback เนี่ยรุ่น RS เนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้าที่แบบมีลูกเล่นที่ขลิบด้วยตัวแถบสีแดงนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยจะเป็นหนังเดินด้วยด้ายแดงนะครับหน้าจอตรงกลางที่เป็นหน้าจอ Entertainment เนี่ยขนาด แปด นิ้วในส่วนของราคานะครับ Honda City Hatchback เนี่ยราคา แบ่งเป็นตามนี้เลยครับ นี่คือทั้งหมดของ Honda ที่เปิดตัววันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Honda City e:HEV นะครับ และตัว Honda City Hatchback นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ถ่ายทำค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับ เขามีเวลาจำกัดให้เราเก็บ footage ไม่นานนะครับ ก็เราถ่ายให้ได้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทดสอบการขับขี่เนี่ยก็เดี๋ยวก็จะมีขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ยังไงต้องฝากติดตามในครั้งหน้านะครับ ที่เราจะได้ไปลองขับตัว Honda City ที่เป็นตัว Honda City Hybrid นะครับ ก็ดูไปแล้วเพื่อนๆมีความเห็นยังไงนะครับกับ Honda City ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ทั้งเรื่องราคาเรื่องออปชันนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ